เงาแห่งอิซุโมะวิถีนินจาณดินแดนอิซุโมะอันศักดิ์สิทธิ์โคเงะนินจาหนุ่มผู้สืบทอดวิถีแห่งเงา ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญจากอาจารย์ของเขา อาจารย์เซนโซผู้เฒ่าผู้เปี่ยมด้วยประสบการณ์การและความเมตตา โคเงะต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ถูกคุกคาม โดยกลุ่มโจรที่ไร้ความปราณี ซึ่งนำโดยโรนินผู้ชั่วร้ายนามว่า คาแงะมารุอาจารย์เซนโซเตือนโคเงะถึงอันตรายที่รออยู่ และย้ำเตือนถึงความสำคัญการใช้สติปัญญา และเมตตาธรรมในการแก้ไขปัญหา แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด โคเงะน้อมรับคำสอนและออกเดินทางด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้บริสุทธิ์ เมื่อโคเงะเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาพบกับความสิ้นหวังและความหวาดกลัว ชาวบ้านต่างหวาดกลัวคาเงะมารุ และพรรคพวกโคเงะได้พบกับซากุระ หญิงสาวผู้กล้าหาญที่พยายามช่วยเหลือชาวบ้านอย่างสุดกำลัง ซากุระเล่าถึงความโหดร้ายของคาเงะมารุ และการข่มเหงที่ชาวบ้านได้รับ โคเงะรู้สึกใจและตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ ซากุระเสนอที่จะช่วยเหลือโคเงะในการเข้าถึงฐานที่มั่นของคาแงะมารุ โดยใช้เส้นทางลับที่เธอรู้จัก โคแงะและซากุระร่วมมือกันวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับคาแงะมารุ และนำความสงบสุขกลับคืนสู่หมู่บ้าน โคแงะ โคและซากุเดินผ่านเส้นทางลับด้วยความระมัดระวังจนกระทั่งมาถึงฐานที่มั่นของคาแงะมารุ โคแงะตัดสินใจที่จะเผชิญหน้าคาแงะมารุเพียงลำพัง เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายของชาวบ้าน เขาแทรกซึมเข้าไปในฐานที่ไปมันอย่างเงียบเชียบ และเผชิญหน้ากับคาแงะมารุในการต่อสู้ที่ดุเดือด คาแงะมารุเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง แต่โคเงะใช้สติปัญญาและทักษะนินจาที่ฝึกฝนมาอย่างดีในการต่อสู้ โคเงะพยายามที่จะโน้มน้าวให้คาแงะมารุยอมแพ้และแก้ไขความผิดพลาด แต่คาแงะมารุปฏิเสธและยังคงโจมตีอย่างไม่ลดละ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายโคเงะใช้เทคนิคพิเศษที่อาจารย์เซนโซสอนให้ เขาใช้เงาของตัวเองเพื่อสร้างภาพลวงตาทำให้คาแงะมารุสับสน และเปิดโอกาสให้โคเงะเข้าโจมตี โคเงะสามารถเอาชนะคาแงะมารุได้โดยไม่ทำอันตรายถึงชีวิตเขาโน้มน้าวให้คาแงะมารุสำนึกผิด และให้โอกาสเขาในการไถ่โทษ คาแงะมารุสำนึกผิด และตัดสินใจที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในการสร้างหมู่บ้านขึ้นใหม่ โคเงะและซากุระร่วมมือกันนำความสงบ